กลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินรายเดือน จะโดนตัดสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไหม ดูคลิปนี้บุ๋มหาข้อมูลมาสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ไปหาข้อมูลมารวบรวมแล้วก็ตอบคำถามให้กับทุกคนนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะว่ากลุ่มเปราะบางก็จะได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ที่ได้รับเงินเบี้ยชีพรายเดือนนั้นจะโดนตัดสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ รวมไปถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรอบใหม่ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ซึ่งสำหรับเงื่อนไขเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ บุ๋มก็ไปหาข้อมูลมานะคะ ที่เขาแถลงเอาไว้นะคะ นายกเศรษฐาแถลงเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะ ถึงโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ว่ามั่นใจนะว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีเหมาะสมและไม่เกี่ยวกับเทคนิคหรือว่ากฎหมายรัฐบาลยืนยันว่าทำถูกต้องทั้งหมด ซึ่งก็ได้กล่าวอีกนะคะว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาคงจะให้ข้อคิดเห็นในเชิงที่เป็นบวก และเราสามารถทำโครงการนี้ได้ แต่มีจุดยืนเดียวคือ มีคำถามว่าตอนนี้เราอยู่ในวิกฤตหรือไม่ได้อยู่ในวิกฤต มีวิกฤตและมีความจำเป็นที่ต้องทำหรือไม่ ถ้าบอกว่ามีวิกฤตและความจำเป็นคือเรามี จี ดี พี ที่ติดลบ แบบนั้นคงไม่ต้องทำ เพราะ จี ดี พี ยังไม่ติดลบ แต่ เก้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา จี ดี พี มีแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเลย แต่ประเทศอื่นโตกว่าเราถึง สอง เท่า อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของนายกก็มีการระบุเอาไว้นะคะ แล้วก็นายกเองนะคะ ก็ยอมรับนะว่ารัฐบาลเชื่อว่าเราอยู่ในวิกฤตที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่าไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินขนาดนั้น กระตุ้นแค่คนจนที่มีรายได้ต่ำจริงๆก็คงพอ หากเถียงกันไปอย่างนี้ก็คงไม่จบนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านเงื่อนไขกันบ้างนะคะสำหรับคนที่รายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาท และมีเงินเก็บเกิน ห้าแสน บาท รัฐบาลก็ได้ออกโครงการ e-refund นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เขาจะเข้าร่วมรับสิทธิ์เงินดิจิทัลไม่ได้นะคะ เพราะว่าตามเงื่อนไขแล้ว คนที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็มีเงินเก็บ ห้าแสน บาทขึ้นไปในบัญชีนี้นะคะ จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะ ก็ถือว่า เป็นคนรวยนั่นเองนะคะ เขาก็ออกนโยบายมาเป็น e-refund ให้นะคะ ก็คือสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีให้แทนนั่นเองนะคะ และก็หากมีการใช้จ่ายนะคะ ก็จะได้เงินคืนนั่นเองค่ะ ซึ่งมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ช็อป ห้าหมื่น เงินคืนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเทียบเท่ากับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็อันนี้ก็คือทางทีมงานเขาคิดมาแล้วว่าน่าจะถัวเฉลี่ยได้นั่นเองนะคะ สรุปนะคะ คนที่ได้รับสิทธิ์เบี้ยความพิการหรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ที่มีรายได้หรือว่าเงินเดือน ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท หรือว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับในโครงการนี้อยู่นั่นเองนะคะ ก็คือไม่เกี่ยวนะ เขาตัดแค่กลุ่มคนที่มีรายได้ ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วก็มีเงินฝากนะคะ ห้าแสน บาทในบัญชี แล้วก็ไม่รวมนับเกี่ยวกับสลากดิจิทัลที่อยู่ในระบบนั่นเองนะคะ เอารับรวมแค่เงินในบัญชีเท่านั้นค่ะ ก็สรุปว่าสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ไม่โดนตัดสิทธิ์แน่นอนนะคะ เพราะว่าก็ถือว่ายังเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยอยู่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนมีความสงสัยหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ